สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอ กันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องการใช้พจนานุกรมไทย โดยครูจริยาไร้บางยางนะคะ ซึ่งเราต้องมาเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนักเรียนบางคนได้ไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ ต้องหยุดแล้วก็ต้องมาเรียนออนไลน์อีก นักเรียนบางคนยังไม่ไปเรียนเลยนะคะ ครูขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะใกล้สอบแล้ว การใช้พจนานุกรมไทยนะคะ พจนานุกรมคือหนังสือที่รวบรวมคำศัพท์ ตามลำดับอักษร สามารถใช้สืบค้นหาความหมาย วิธีอ่านคำ วิธีสะกดคำ ชนิดของคำและที่มาของคำ การเรียงคำในพจนานุกรม 1. รูปพยัญชนะเรียงลำดับตามพยัญชนะไทย โดยมีรึรือแทรกอยู่ต่อจากรอและลึลือแทรกอยู่ต่อจากรอนะคะ 2. รูปสระเรียงคำตาม รูปไม่ใช่ตามเสียง โดยมีการเรียงลำดับตามนี้ อะ ไม้หันอากาศสระอาอิอีอึอืออุอู เอแอโอสระไอไม้ม้วนและสระไอไม้มลาย 3. การลำดับวรรณยุกต์โดยปกติจะไม่มีการลำดับวรรณยุกต์แต่จะจัดวรรณยุกต์เข้า ในลำดับต่อเมื่อคำนั้นเป็นคำที่มีตัวสะกดการันเหมือนกัน 3. การหาคำในพจนานุกรม 1. หาคำตามลำดับพยัญชนะกถึงฮ 2. เรียงตามรูปสระ 3. คำที่ไม่มีรูปสระจะมาก่อนคำที่มีรูปสระ 4. เรียงตามรูปวรรณยุกต์โดยใช้คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์จะมาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ 5. คำที่มีไม้ไต่คูจะมาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ ตัวอย่างการค้นหาคำจากพจนานุกรมนะคะ ถ้าต้องการหาความหมายของคำว่าสะดุ้งมีวิธีการดังนี้ 1. เปิดพจนานุกรมไปที่หมวด อักษรสอนะคะ 2. หาคำที่ขึ้นต้นด้วย สะ แล้วไล่ดูไปเรื่อยๆจะพบว่า สะดุ้งอยู่ต่อจากคำว่าสะดือ ซึ่งให้รายละเอียดไว้ดังนี้ สะดุ้ง เป็นคำกริยา ไหวตัวขึ้นทันทีด้วยความตกใจ เพราะไม่ทันรู้ตัวหรือไม่ได้นึกคาดหมายไว้เป็นต้น สะดุ้งเป็นคำนาม เครื่องมือจับสัตว์น้ำชนิดหนึ่งรูปร่างคล้ายยอยก นักเรียนวันนี้เราได้เรียนการใช้พจนานุกรม ไป นักเรียนทราบไปแล้วนะคะว่า 1 ต้องเรียงตามพยัญชนะนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ แล้วก็คำที่ไม่มีสระ ต้องมาก่อนคำที่ มีสระนะคะ 2 ก็คือสระนะคะ เรียงตั้งแต่สระอะสระอาไปนะคะ จนถึงสระไอไม้มลายนะคะ และคำไหนที่ มีวรรณยุกต์นะคะนักเรียนก็ต้องดูนะคะเรียงตามวรรณยุกต์ ถ้าสมมติว่าคำนั้นมีไม้ไต่คู ไม้ไต่คูต้องมาคำที่มีวรรณยุกต์นะคะ วันนี้ ครูขอสรุปเพียงแค่นี้นะคะให้นักเรียนไป อ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะชั่วโมงต่อไปครูจะมาให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดนะคะครั้งนี้ยังไม่ทำแบบฝึกหัด ครูจะให้นักเรียนไปอ่านหนังสือให้เข้าใจก่อนนะคะแล้วถึงจะ ทำแบบฝึกหัดเพื่อจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ